สวัสดีครับ แนวทางหุ้นดาวโจนส์สามรัฐประจำวันที่ ห้า ตุลาคมนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่การสรุปผลหวยหุ้นรอบโลกที่ผมให้ไปเมื่อวานก่อน วันนี้ตลาดหุ้นจีนปิดนะครับ ก็เลยจะเหลือแค่ เจ็ด หุ้น นิเช้าผลออก ศูนย์ ห้า สอง หก สอง ก็เข้า สอง บนล่างนะครับ สอง เด้ง ห้างเส็งเช้าผลออก หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า สอง ผลออก ตามนี้ก็ได้ สอง เด้งเลยนะครับ ใครที่เล่น เก้า ตามผมไป ไต้หวันผลออก แปด สอง แปด หก เจ็ด นะครับ เข้า หก เกาหลีผลออก สอง เจ็ด สาม แปด ศูนย์ เข้า สาม สุดท้ายสิงคโปร์ผลออก เจ็ด สอง สาม หนึ่ง สอง เข้า สาม นะครับ ก็เข้า ห้า จาก เจ็ด หุ้น สถิติก็โอเคเลยทีเดียว มาต่อกันที่แนวทางดาวโจนส์และสามรัฐ เริ่มกันที่รัสเซียนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ผมมีเทคนิคการแทงหวยหุ้นอยู่ในช่องสูตรหวยสามกษัตริย์ ลองเข้าไปดูคลิปนั้นได้นะครับ ผมทำทั้งเทคนิคและวิธีการไว้ให้ ยังไงใช้ศึกษาเพิ่มเติมในการเล่นดู รัสเซียนะครับ ผลของวันศุกร์ที่ผ่านมา หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ เข้าตัวเจาะ สาม หนึ่ง เข้าตัวเจาะ หนึ่ง สี่ บนล่างเลยนะครับ แนวทางวันนี้เด่นตัวแรก สอง ฮะ ตัวเจาะนะ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สถิติย้อนหลัง ห้า วันนะครับ สำหรับรัสเซียเข้า สี่ หลุด หนึ่ง ดอกจันคือวันล่าสุด เด่นตัวที่สองนะครับ คือ หนึ่ง ตัวเจาะนะฮะ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า โอเค อีกสูตรนึงนะครับ เป็นสูตรรอง เป็นแค่สูตรทางเลือกนะครับ ชอบก็เล่นไม่ชอบก็ผ่าน วันนี้ให้ สาม และ สี่ ครับ สถิติย้อนหลัง ห้า วัน เข้า สาม หลุด สอง เมื่อวานก็เข้านะครับ เข้าเลข สาม นะฮะ โอเค ต่อมาอังกฤษครับ ผลวันศุกร์ สอง หนึ่ง สอง หก เจ็ด เข้าตัวเจาะ หก เจ็ด ครับ แนวทางวันนี้เด่นตัวแรกนะฮะ สี่ ครับ ตัวเจาะนะ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ แปด แล้วก็ สี่ เก้า ครับ สถิติอังกฤษย้อนหลัง ห้า วัน เข้า สาม หลุด สอง ครับ ดอกจันคือวันล่าสุด อีกตัวก็คือ สาม ครับ ตัวเจาะนะ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม แปด แล้วก็ สาม เก้า ครับ สูตรรองอีกสูตรหนึ่งนะครับ ชอบก็เล่นไม่ชอบก็ผ่าน วันนี้ให้ หก เจ็ด สถิติย้อนหลัง เมื่อวานเข้าเจ็ด ต่อมาเยอรมันครับ ผลเมื่อวันศุกร์ครับ เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด สาม เข้าตัวเจาะ ศูนย์ สี่ ครับ แนวทางวันนี้เด่นตัวแรก หก ตัวเจาะ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ แล้วก็ หก ห้า สถิติย้อนหลังของเยอรมัน เข้า สาม หลุด สอง ฮะ อีกตัวก็คือ ห้า ครับ ตัวเจาะนะ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ แล้วก็ ห้า หก ครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับ เมื่อวาน เอ่อ วันศุกร์ก็เข้าเหมือนกัน เข้าศูนย์นะฮะ แต่วันนี้ให้ เจ็ด และ แปด สถิติย้อนหลัง เข้า สาม หลุด สอง ครับ สุดท้ายดาวโจนส์ เด่นตัวแรกวันนี้ให้ สี่ ครับ ตัวเจาะนะ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ แปด แล้วก็ สี่ เก้า ครับ สถิติย้อนหลังของดาวโจนส์นะฮะ เข้า สอง หลุด สาม ครับ อีกตัวคือ สาม ตัวเจาะนะ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม แปด แล้วก็ สาม เก้า ครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับ ทางเลือกถ้าเกิดไม่ชอบสูตรหลักก็สามารถเล่นได้ วันนี้ให้ หก และ เจ็ด เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็เข้าทั้งสองตัวเลยนะครับ เข้าทั้ง แปด เข้าทั้ง เก้า เลย สถิติย้อนหลังนะฮะ ดาวโจนส์ ก็ยังไงฝากลองพิจารณาดู สำหรับแนวทางที่ผมให้วันนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ผมมีเทคนิค การแทงหวยหุ้น สำหรับมือใหม่นะฮะ ลองเข้าไปศึกษาดู อ่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ